สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบัวจะมาแชร์วิธีการยืดกระดาษสีน้ำหลังจากที่เราได้ลงสีเรียบร้อยแล้วค่ะ ปกติเนี่ยสีน้ำเขาก็จะทำให้กระดาษนะคะ มันมีความแอ่นตัวนะ เราก็สามารถมายืดทีหลังได้ง่ายๆเหมือนกันค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะมีไม้กระดาน เทปกระดาษคราฟ ซึ่งอันนี้เนี่ยบัวก็ตัดเอาไว้เลยนะ ให้มันพอดีกับความกว้างความยาวของรูปที่เราจะยืดนะคะ กระดาษทิชชู่ ฟองน้ำ ภาชนะสำหรับใส่น้ำ แล้วก็ผ้าขนหนูค่ะ เราก็จะใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กที่เรามีเนี่ยนะคะ วางไปบนแผ่นไม้กระดานก่อน แล้วก็เอารูปที่เราต้องการที่จะยืดเนี่ยมาคว่ำหน้าลงไปค่ะ จากนั้นนะคะจะใช้ฟองน้ำไปชุบน้ำให้ค่อนข้างชุ่มเลยนะ แล้วก็มา ปาดไปลงบนกระดาษให้ทั่วค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะก็ต้องระวังอย่าให้น้ำเนี่ยมันซึมย้อนลงไปด้านหน้าที่เป็นผลงานของเรานะคะ ก็พยายามใช้มือเนี่ยกดเอาไว้ แล้วตัวผ้าขนหนูเนี่ยก็สามารถช่วยซึมซับน้ำออกไปได้ส่วนหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็จะทิ้งเขาไว้ให้น้ำเนี่ยมันซึมลงไปบนกระดาษประมาณ 5 นาทีค่ะ ก็จะสังเกตว่ากระดาษเนี่ยมันจะมีความม้วนงอเพิ่มมากขึ้นนะ แต่ว่ามันจะมีความสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ ก็ยังไม่ต้องตกใจนะ เมื่อครบกำหนดนะคะ เราก็จะทำแบบเดิมนะคะ เราจะใช้ฟองน้ำเนี่ยมาปาดอีก1ครั้งให้ทั่วกระดาษเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เอาผ้าขนหนูออกแล้วก็หงายผลงานของเราบนกระดานที่ได้เตรียมไว้ค่ะ แล้วเราจะใช้คราฟต์เทปนะคะ ที่เราได้ตัดเตรียมเอาไว้แล้วเนี่ยติดบริเวณขอบทั้ง4ด้าน โดยก่อนติดเนี่ยเราก็จะใช้ ฟองน้ำชุ่มนะคะ ปาดลงไปบนด้านที่มีกาวนะ ให้เขามีความเหนียวขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ติดทีละด้านค่ะ แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ถูให้ขอบเทปเนี่ยเขาเรียบสนิทไปกับแผ่นกระดานค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าใครมีตัวช่วยจับกระดาษเนี่ยก็จะง่ายมากขึ้นนะ แต่ว่าทำคนเดียวก็ได้เหมือนกันค่ะ เราก็พยายามติดโดยให้กระดาษเนี่ยเขามีความตึง มีความเรียบมากที่สุดนะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากนี้เนี่ยเราจะทิ้งเอาไว้ให้กระดาษเขาแห้งสนิทเลยค่ะ เมื่อกระดาษแห้งสนิทแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดผลงานของเราออกมาจากไม้กระดานกันค่ะ ก็ใช้คัตเตอร์นะคะ กรีดออกเบาๆค่ะ กระดาษที่ยืดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีกระดาษคราฟเนี่ยติดอยู่ทั้ง4ด้านนะ ก็สามารถเอาไปใช้ร่วมกับกรอบกระดาษได้นะ เวลาที่เราเอาไปใส่ในกรอบรูปต่างๆนะคะ ซึ่งระยะตรงนี้เนี่ยก่อนที่เราจะวาดรูปเนี่ยเราก็ต้องมีการเผื่อระยะเอาไว้ด้วยนะ สำหรับการยืดกระดาษนะคะ ก็มีวิธีการง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะ สวัสดีค่ะ